สวัสดีครับผมสวัสดีเด้อครับวันนี้ วันนี้ ที่มาดูช่างออดี้ผู้ทำนาน ขึ้นล้อ อันนี้ จัดทรง เวฟร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวบังลม ได้ได้โลได้โล ดี ดี เจ เปลี่ยนเนี่ย ช่างออดี้ พ่นสีดุมให้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมคัด สี่หนึ่งห้าสามคัดสอง ช่างออดี้ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว เอออายมึงอายอะไรล่ะลูก นี่ช่างออดี้ ขึ้น ให้ดีให้กลมเลยแหละช่างออดี้ว่า ช่างออดี้ผู้ทำนานนี่อันนี้วงที่สอง บ่าย บ่ายสี่โมงเกือบบ่ายสี่โมงแล้วนี่ ช่างเขา พินิจพิเคราะห์มาก
งานละเอียด
งานงานละเอียดมากอืม
ไม่ไม่สวยไม่กล้าปล่อยให้ลูกค้า โอ้โห
โอเคโอเค เอาตั้งใจทำไปลูก ตั้งตั้งกลมแล้วก็ตั้งคางให้มันได้
สู้ๆแล้วดีแล้วสู้ๆสู้ๆครับนี่
เอา ที่อาไอ้รู้ ตั้งใจทำตั้งใจทำตั้งใจทำแม่นี่แม่ให้กำลังใจอยู่ แล้วก็ช่างอ้อยช่างอ้อยไล่ไล่สเมียด อาทิตย์กว่าแล้ว <laughs> ไล่ขบูขบูกองเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่นี่
ตัวถ่ายหน้ามือดู อันนี้เป็นหมาข้างบ้านนะคะ หมาข้างบ้านแต่ไม่รู้ว่าไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้เลยโดนโคราชอย่างนี้
<coughs> หมาน่ารักมากดูว่าใส่ใส่ท่อใส่ท่อไม้
ลองเดินดิมันเดินดิดูมันเดินดูมันเดิน นี่นี่หน้าเดิน
หมาไม่ใช่หมาบ้านตะของเด้อครับเดี๋ยวที่ว่าทารุณกรรมสัตว์
อันนี้ไม่ใช่หมาเรานะคะเป็นหมาเพื่อนบ้าน
นี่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  เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ช่างก๊อฟช่างก๊อฟ
ช่างก๊อฟชุมพวง
เอาเอาช่างก๊อฟ มาเฮ้
ผมไม่สอบผมไม่สอบ
ผมไม่สอบผมไม่สอบ คันนี้คันนี้เปลี่ยนปั๊มติ๊กเด้อครับเปลี่ยนแต่มอเตอร์เฉยๆราคาประหยัด กระลานเปลี่ยนอยู่หกร้อยห้าสิบ โอ้
เดี๋ยวให้ทำหน้าดูก่อนดิ
โอ้ โอ้กระตับมือเลย นี่นี่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ชุดมอเตอร์มันจะราคามันจะประหยัดหน่อย เปลี่ยนอะไรตัวนี้ไปนี่อยู่ใต้ถัง คันนี้สตาร์ทไม่ติด ติดกับติดยากๆเร่งไม่ขึ้นครับ คลิกไอ คลิกไอตัวแรกตัวแรกจะเป็นไม้สีดำ ตัวใหม่มันจะเป็นไม้สีขาว มันจะมีสองโฉมคลิกตัวนี้ ช่างก๊อฟนี่เลิกทักทาย เอฟ ซี เลยได้นี่เนาะ โอ้สตาร์ทใหม่ดูช่างก๊อฟติดง่ายไหมช่างก๊อฟ เออ เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนมอเตอร์ไปครับผม ค่าแรงก็เล็กน้อยเล็กน้อยค่าแรง เช็คด้าถอดประกอบด้วยก็ขอค่าแรง สองร้อยห้าสิบ ครับผม เอาละวะวันนี้แล้วก็ มีงานมาเช่ามาเช่าส่งรถโนวาอ่าแล้ว แล้วก็คันนี้ เวฟแซด เวฟแซดก็ให้จัดใหม่ทั้งคัน ครับทำตามงบครับผม เปลี่ยนชุดสีใหม่ขึ้นล้อทำเครื่องใหม่ฟิตให้ใหม่หมด ครับทำคาร์ด ฟ้านลูกแหวนโซ่ราวลิ้นจ้ะเช็คให้หมดแล้วจ้ะ วันนี้ก็มีรถ จักรยานสามล้อไฟฟ้ามาให้ซ่อมอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าอะไรเสีย แต่ว่ารถน่ะ มันอุบัติเหตุมาชนท้ายมา จ้ะ ชนท้ายมาแต่ว่าเช็คดูแล้วแบตไม่ขึ้นเลยต้องเช็คดูก่อนว่า ต้องแบต จะได้เปลี่ยนยังไงแบบไหน แล้วก็หาสั่งล้อ ล้อหลัง ล้อหลังกระจาย ปกติมันจะเป็นล้อแบบนี้จ้ะ ครับผม อ๋ออ๋อรีวิวจักหน่อยรีวิวจักหน่อย มีโอร้อยยี่สิบห้าติดขับได้ สามพัน บาทเท่านั้น เผื่อมีพี่น้องสนใจหาขี่เหรียญมาดูเอาเด้อครับ เครื่องดีอยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้สายคันเร่งขาด เครื่องดีฟิตให้ใหม่หมดแล้ว ผมขายให้ลูกค้าไปห้าพันแต่ว่าเขาเขาเขามาขายให้คืนแต่ว่าถ้าถ้าเอาผมเอาดาสามพันแล้วทำให้ขี่วิ่งปอเลยกลับบ้าน นี่ ใส่โลเขียวโลเขียวรถเขียวโลเขียว หาใช้งานเด้อครับราคาเบาๆ อันนี้ ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลม กำลังทำอยู่ จ้ะ โอเคโอเคมีอะไรที่น่าสนใจติดตามก็ มีเทคนิคดีๆเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังใหม่เด้อจ้ะ วันนี้ มีลูกค้ามาหลายอยู่แต่ว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่ทันเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ที่ถ่าย ความรู้ดีๆมาให้พี่น้องดูเด้อ จ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ ผมช่างออดี้ นี่โล ดี ดี เจ เป็นนี่นะ เอ่อ อายุโลน่ะจะสูสีกับออดี้โลคู่นี่ เกือบยี่สิบปีแล้วลูกโล ดี ดี เจ เป็น เอา ผมได้ยัง
ผมได้แล้ว
ตั้งคางเหลือตั้งคางแล้วก็ซ้ำเด้อจ้ะ ดีๆขึ้นดีๆ โอเคสวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวนี้ช่างก๊อฟไม่สื่อสารกับ เอฟ ซี เลยเว้ย
ถือกล่องไปพูดต่อ